เพลงก่อนที่เราจะร้องเราเท้าความหน่อยแล้วกันว่าจริงๆเรารู้จักกันก่อนที่จะเข้าบ้าน
ครับ
AF ด้วย
นะ
นะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายคนที่ก็รู้จักเราทั้งสองคนมาก่อนเข้าบ้าน AF นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันอยู่นะวันนี้ดีใจมากเพราะเห็นกันมาตั้งแต่แบบสมัยนู้นน่ะแล้ววันนี้ได้มาร่วมงานกัน
ครับผม
สมัยหนุ่มๆเป็นสมัยหนุ่มๆ
สมัยไหน <laughs> จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เตมาอยู่ที่กทมเตเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณปีกว่าๆนะครับช่วงมาอยู่ใหม่ๆก็มีเพื่อนนี่แหละครับที่ช่วยดูแลช่วย พาไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำให้มีเพื่อนกับเขาบ้าง
วันนี้ก็ดีใจขอบคุณศูนย์การค้า SHOEDC มากๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเมื่อกี้แอบเดินเหมือนกัน เสื้อผ้าดี
<laughs>
ดีเลย ก็มีความสอยไปแล้วบ้างบางตัวแต่ว่าวันนี้เห็นว่าพี่เขาจะพาเราไปด้วยไปเดินดูรอบๆนะฮะก็
ครับผม
<laughs> ตัวแม่จะเตรียมเงินไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
เขาของง่ายกันอย่างนี้เลยนะ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
จ้างมา
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสนุกแล้วก็ช่วยกันร้องเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะครับ
โบกได้โยกได้ ร้องได้ไหมฮะ ไปร้องด้วย ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท้องฟ้าหาดทรายขาวแสงดวงดาวแพรวพราวประกายสวยงาม เป็นอย่างสวรรค์ประทานให้คนอ้างว้างอย่างฉันกับความในใจให้เธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไปร้องว่า
ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน แค่อยากให้ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอ คิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดไปแค่ร้องว่า ดังอีก ก็พอ โอ้โอ้
และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครที่ไหนเพียงจะมีแค่
ช่วยกันร้องว่า
และฉันก็
อีกรอบหนึ่ง
มีเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเขินและกลัวที่จะพูดไป ถ้าหากคืนนี้ผ่านไปปล่อยความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจต้องการ โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป
ต้องพูดไป
ว่า
ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอ อยาก
อยากให้เชื่อกัน ไม่อยากให้
อยากให้ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดยังไง ไม่รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ
ช่วยกันนะจ๊ะและเธอก็รักเธอก็รู้
ก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน
และเธอก็เขินอายอย่างนั้น
ที่เธอต้องพูด
ที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า
ไอ้ยายา ไอ้ยายา
ก็พอ
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
ไม่เคยบอก
รักใครคนไหน
คงจะ
มีแค่เธอ
และฉันก็
ไอ้ยายา ไอ้ยายา
เหมือนเธอ แค่เพียง
เรื่องนี้เป็นอันเข้าใจ
เข้าใจยัง
อ่ะกรี๊ดระหว่างรอโซโล่ดนตรี เยี่ยมมาก
เราแบบมานั่งแบบลงคอกัน
ร้องร้อง
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึก
ดีๆเหมือนกัน
และเธอก็เคย
ไปอย่างนั้น
ที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า
ไอ้ยายา ไอ้ยายา
ก็พอ
ช่วยเป็นร้องเหมือนกันเลย
และ
ฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
ไม่เคยบอกรักใครคนไหนที่จะมีแค่เธอและฉันก็
ไอ้ยายา ไอ้ยายา
เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ส่งเสียงกรี๊ด